ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทาง ไลน์นะครับ คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อใน ไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ได้นะครับหรือเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับสามารถแอดไลน์เป็นไลน์ส่วนตัวได้นะครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีมาด้วยกันทั้งหมดสองเล่มนะครับ อันนี้เป็นเล่มแรกนะครับเป็นมีดเหน็บโค้งนะครับความยาวใบมีดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วนะครับเป็นไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับเดี๋ยวเรามาชมเล่มแรกกันก่อนนะครับ ถักหวายสวยงามนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมเล่มที่สองนะครับเป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับใบมีดยาวเก้านิ้วนะครับ ชมภายนอกกันก่อนนะครับ สวยงามนะครับไม้พยุงนะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ ทำลายสวยงามนะครับถักหวายร้อยเข็มขัดได้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในกันนะครับ ครับเล่มแรกนะครับเป็นในส่วนของตัวมีดเหน็บโค้งนะครับ ความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับตัวนี้นะครับสันนะครับ สันหนาอยู่ที่สามมิลนะครับเป็นเหล็กผานรถไถนะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟสองรอบนะครับตัวนี้นะครับ เซาะร่องด้วยนะครับสวยงามนะครับ เล่มนี้ยังโสดยังว่างอยู่นะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามได้นะครับหรือถ้าไม่ทันก็สั่งจองไว้ได้นะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับครับต่อไปเป็นเล่มที่สองนะครับเป็นในส่วนของตัวมีดควาญช้างนะครับ ใบมีดยาวเก้านิ้วนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง นะครับตัวนี้นะครับ สันนะครับสันหนาอยู่ที่สามมิลนะครับเซาะร่องตีลายนะครับสวยงามนะครับ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆนะครับ ใช้งานหนักได้ทุกเล่มเลยนะครับ คมกริบนะครับเหล็กผานรถไถนะครับ ครับสวยงามนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ